พี่นัทระวังเว้ยพี่ผมติดพิษผมติดพิษ จะตายแล้วอ้าวด่าไปสักชุดดิพี่เอาขอแบบฮาๆพี่
ไอเสื้อไอ้กางเกงในไอ้ว้าย
ตามไม่ใช่แล้วพี่
มันลากไปไม่ได้เว้ยนี่ใช่ไหมก็พี่ไม่กด respawn ไง
Saying, oh Lord, here they come. Yeah, here we come. Huh, here we come.
โอเคครับผมวันนี้อยู่กับผมโกคิมคุง Channel แล้วก็ใครนะครับอาซีตอนนี้เราจะมาเล่นอะไรกันฮะ
มาเซ วันนี้เราจะมาเล่นเอาชีวิตรอดไอชีวิตรอด
มา
เราจะมาเล่นเอาชีวิตรอดโดยการสร้างบ้านเอ้ยเอาชีวิตรอดแบบเอ้ยฆ่ามังกรมันน่าเบื่อแล้วทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะแบบสร้างบ้านแล้วกันเอ้ยแบบทำบ้านที่โคตรสวยของโคตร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 ใหญ่เอาพี่มหาใหญ่แบบใหญ่โตใหญ่โตมากโหฬารเอามาโลนโลนตาลเอามาตาลแล้วก็เอาตาลตาลมาโรยหน้านั่นแหละ
ชีวิต ยังไง ใช่ใช่ ใช่เราจะสร้างบ้านแบบหรูๆเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่เหลือช่องว่างให้ผมเล่นเลยโอ้โหจบเลย
เฮ้ยมันมีอะไรอ่ะ
ฮะ อะไรอ่ะ
กระดูก
ฮะกระดูก
กระดูกอยู่บนต้นไม้ใช่ไหม
เออ
เฮ้ยเหมือนมึงเลย
อ๋อก็แย่ละเหมือนพี่แหละ
ไป เฮ้ยเอาพระอาทิตย์ตกดินเร็วจังเลยอ่ะ
ไป เออคือเร็วแท้นี่พี่ผมเจอถ่านแล้วพี่ผมเจอถ่านแล้วเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะทุกคนพี่มานี่มานี่กูทาน
นี่ อุ้ย ไม่รู้ กู ทาน เออ กูทาน
มีได้ถ่านละ
เดี๋ยวพี่ลงไปสร้างบ้านรอนี่มันจะมืดแล้วมันรีบสร้างบ้าน
โอเคโอเค ได้ได้ โอเคพี่ได้เลยเดี๋ยวผมจะรีบโอ้เพิ่งได้ถ่านเอง
ไม่เอ้ยใครตี
นี่ ฮะใครตีพี่ไหนผมไปช่วยพี่
อุ้ย อุ้ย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 
เดี๋ยวเอาขวานไปจอบหน้าเลยฉะหน้าอะไรอย่างงี้เออ
เฮ้ย ต้นไม้หายเอง
เอ้ย ฆ่าไก่ฆ่าไก่
เสียงอะไรวะ
ฆ่าไก่ ไม่รู้อ่ะพี่
เฮ้ยเอ้า บ้านหาย
ฮะอะไรอ่ะฮะ
เอ้า
เฮ้ยต้นไม้หายพี่หายไปหมดเลยต้นไม้อะไรเนี่ยโอ้ the fuck โอ้ยโอ้อะไรเนี่ยอ้าวพี่นัทเป็นไรอ่ะอ๋อ
เออ ไม่เป็นไร
อ๋อนึกว่าพี่อ๋อ
เฮ้ย เอาอยู่ๆก็เช้า
อ๋อสภาพอากาศโอ้แปรปรวนแปรปรวนโรครวนไปหมดแล้วจบแล้ว
สร้างบ้าน เฮ้ยเมื่อกี้เห็นอะไรแบบ
นี่ตัด ฮะพี่ผมไม่เห็นอะไรนะมันจะแกะ
คืออะไรอ่ะ
กับพี่อะไรมันคืออะไรคือ
เฮ้ยเอา
ผลไม้ไงพี่ก็ดูดินี่มีอะไรอะองุ่นมะละกอกล้วยส้มฮะ
เนี่ย พิซซ่า
อ๋อพิซซ่า111190ไม่ใช่ละ
เฮ้ยทุบได้ด้วยเสียงอะไรอ่ะ
ฮะ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะพี่หนีหนีหนีเสียงไม่ดี้
ไม่รู สร้างบ้านแล้วครับสร้างบ้านแล้วครับ
คือนี่หาอาหารหาอาหาร
ตึ๊ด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 
โอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอยู่ดีก็เอ้า
เสียงอะไรอ่ะ งงครับงงใจเข้ามาแล้ว
โอเคเออ
เอาใหม่
โอเคโอเคเราสร้างบ้านต่อโอ้ยพี่อะไรอ่ะ
มาโล
โอ้ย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 อะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะเกือบตายพี่เกือบตายคือไรอ่ะคือไรอะน้องบ่าวพี่บ่าวมันคือไรพี่บ่าวพี่บ่าวมันคือไรพี่บ่าว
อุ้ยเอ้า พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันน้องบ่าวตอนนี้คืออะไรพี่ยังไม่รู้เลยพี่ทำอะไรอยู่เนี่ยพี่มาทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยมันคือตัวอะไรอ่ะนั่นนะพี่ผมเห็นน่ากลัวนะพี่น่ากลัวนะพี่
ไหน ตัวอะไรอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตัวอะไรอ่ะโอ้ย
เอาบ้านหาย
นี่ปลาไข่ใส่แม่งเลยอุ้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 ยโอ้ขอบคุณที่ฆ่าสัตว์ให้โอ้ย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  วายวายไม่โดนวายวายตัวอะไรไม่รู้ไม่โดนวาย พี่นัทระวังเว้ยพี่ผมติดพิษผมติดพิษ จะตายแล้วอ้าวเออจะตายแล้วพี่
เอ้า
มันไม่เห็นผมพี่มันไม่เห็นผมโอ้ยมันไม่เห็นผมได้ไงมันเห็นผมได้ไง
ไปละไปละครับไปละครับแยกย้ายแยกย้าย
ตายละ
แยกย้ายใส่สะโพกแยกย้ายใส่สะโพกไปแล้วครับ
ไม่รู้ละ ไม่รู้ผมตามพี่ผมตามพี่
ไปแล้วแยกย้ายใส่สะโพกแล้วจ้า
ตามตามตามเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้แม่นเกิน
วู้ฮู้
อะไรเนี่ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่โดนไม่โดนยังไงก็ไม่โดนไม่โดน ไม่โดนไอ้จุ๊บปุ๊บปุ๊บหลอกหลอกหลอกสักหน่อยหลอกสักหน่อย
เฮ้ย
จุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่โดนครับไม่โดนครับ
ไม่ได้ไงพี่ผมเห็นเป็นตัวโพนี่อะพี่
คนนี้อ่ะ
มันคือโพนี่อะไรอะพี่
นี่อะไรอ่ะ
ผมก็ไม่รู้อะผมถามพี่ดิโอ้ย
พี่ก็ไม่รู้
โอ้ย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 ไอชิบหายร้อนร้อนร้อนพี่ผมร้อนมากเลยพี่หนีดิพี่รออะไรโจ๊ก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 อะเชอะมีวางบล็อกเออโอ้ยอุ้ยไม่ไหวไม่ไหว
เฮ้ยมันบินมามันบินมาเฮ้ยหลบจุกจุกจุก จุกจุกจุกปุ๊บปุ๊บ โอ้โห โอ้โหโอ้โห
อุ้ยเจ็บเจ็บหนักพี่เจ็บหนักโอ้โห
โอ้โหอะไรร่วงหล่นเต็มเลยเนี่ย
เกินพี่โอ้โหโอ้ย
เฮ้ย
ตายเกิดตายเกิดตายอะไรเนี่ยพี่มันคือตัวอะไรเนี่ย
เฮ้ย อะไร drop วะ เปลี่ยนปืน drop
ฮะไหนปืนไหนพี่
เนี่ยอยู่ตัวพี่
อ้าวเหรอโอ้โห
ว้าโอ้ให้กูได้ขยับเถอะขยับไม่ได้
ฮะพี่อยู่ไหน
อยู่ไหนก็ไม่รู้วิ่งแล้ว
อ้าวอยู่ไหนอะพี่อ้าวหนีไปไกลเลยพี่โอเคพอจะรู้อยู่ละว่าอยู่ที่ไหน
ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
มันน่ะรู้แน่ว่าพี่อยู่ที่ไหนแต่ผมอะไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยชุบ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  ชุบชุบ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยโอ้ยมันยิงปืนรัวพี่มันมาโครมันมาโครเอ้าหาย
หายเหรอ
หายตัวหน้าตัวตาเลยอยู่ดีโพนี่หายเลยพี่
หายไปไหนอ่ะ
ผมจะไปรู้ไหมพี่ฮึหายเลยชิบหาย
อุ้ยเอาทำไมรู้อ่ะ
อยู่ไหนวะ
ชิมิงโพชิมิงโพ
โอ้ย
รายาฮู
โหดพี่อุ้ยอุ้ย warp ด้วยโอ้โห warp กลับมาที่เดิมอะไรเนี่ย
เอาหายเอาหาย
พี่อะอยู่ไหน
ไม่รู้แต่มันหายอุ้ยอุ้ยตกใจ
เอา
เอาหายไปแล้ว
เอาผมรู้แล้วพี่อยู่ไหนผมรู้แล้วพี่
เฮ้ยมา
พี่ไอ้กูหาอยู่ไอ้สัตว์เอ้ย
อ๋อ มันโกงอ่ะ
โอ้ไม่โดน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 โอ้โดนละ
<laughs>
อุตส่าห์ว่าไม่โดนไม่โดนนะนี่ผมว่าต้องไปหลบที่เดิมพี่โอ้ยเชื่อมันโหดจังวะเอาหายไปอีกแล้ว
เออ
จะมาหลอยตีหลังมันไม่หายแล้วโอ้โหโคตรเลยตัวเนี้ยนี่อย่างแสบนี่
เออ เฮ้อ
ไม่รู้จะหาคำอะไรมาว่ามันแล้วนี่พี่ด่ามันสักชุดดิพี่เอาขอแบบฮาๆพี่
ไอเสื้อไอ้กางเกงในไอ้ว้า
ตามไม่ใช่แล้วพี่
มันมาไอชิบหายออกไม่ได้
ไม่รู้พี่ผมอยู่
ไอชิบหายออกไม่ได้
ที่ไหนไม่รู้พี่
ไอชิบหายออกไม่ได้ไอชิบหายอ่ะ
พี่ยังไม่รู้ผมอยู่ในเหมืองร้างพี่ผมอยู่ในเหมืองร้างผมหนีมันอยู่ในเหมืองร้างนี่พี่
มันไปหามึงแน่มึงไปหามึงแน่มึงคอยดู
มาดีมาดีได้จริงไม่มาดีเหี้ยกูไม่กลัวหรอกไอ้สัตว์
เช่เช่
เออใครว่ากลัวฮะใครว่ากลัวเออไม่มี
แล้วไงอ่ะใครแคร์
เออใช่แล้วไงใครแคร์โพนี่โอ้มาดีมาดีไม่เห็นกูหรอกไอ้สัตว์มาดีแน่จริงมาดีมาแต่เสียงว่ะโอ้มาแค่เสียงอ่ะเออดูดีดูดีหาไม่เจออ้าว หาไม่เจอโอเคแล้วพี่อยู่ไหนโอ้พี่อยู่ไหนพี่ทัศซี
แอบอยู่ แอบอยู่แอบอยู่
ไหนแอลอยู่ไหน
แอบอยู่สมุนไพร ออกไป ออกไป
โอเคพี่ทัศน์แล้วทรมานทรมาน ทรมานมากเลยนะพี่
ชิบหายแล้วกูออกไม่ได้
จบแล้วพี่โอ้
เว้อ เหี้ยเกลียด
นี่คนนี้มันนี่สิฉันอยู่บนหัวไงอ่ะ
เฮ้ยเราจะไปกลัวมันทำไมวะ
ไม่รู้ดิพี่แต่ตอนนี้ผมเห็นมันยืนนิ่ง มันกลับมาแล้วพี่ผมว่ามันต้องกลับมาเพราะอะไรกับพิเศษแน่ๆเลยพี่
เราจะกลัวมันทำไมวะ
เออนั่นสิพี่กลัวทำไมพี่อะกลัวทำไม
ไหนมานี่ไหนมาดิ
เนี่ยหน้าพี่เอาหายไปละ
เขาหายไปแล้ว
เออหายไปไหนแล้ววะพี่
ทำสะพานดิน
นะสะพานดินเฮ้ยเฮ้ยพี่มันจับค้างเลยพี่มันจับค้าง
กินดานเฮ้ยคิมไปอยู่นั่นได้ไงอ่ะ หาย
พี่เห็นผมไหม
เห็น
ขุดก็ไม่ได้ปัดก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้พี่มันขังผม
มาแล้วชิบหายแล้ว
ไอ้เหี้ยโปกพี่โอ้ยทรมานนี่พี่ก็มาช่วยสิ
นี่วันว้าพี่ไปไม่ได้พวกพี่ตายเว้ยเป็นไง
อะไรวะ
จีเนียส
อะไรวะ
ก็พี่ตายไงพี่ไม่กดเกิดไงว่าพี่ไปไม่ได้ไง
อะไรวะ
genius ไหมล่ะ
ไม่รู้พี่ตอนนี้ผมก็อยู่ค้างกับวันอยู่เนี่ยแหละ
จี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  genius ว้าว
ไม่ให้ไม่ให้ไม่ได้ไม่ให้ไม่ให้ ไม่พี่จีเนียนะผมติดอยู่ในขื่อเนี่ยพี่ไอ้ขื่อล่องหนเนี่ยพี่มองทำไมมองทำไมไอ้บ้านนาละไอ้เหี้ยโพนี่ไอ้สัตว์ว้าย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 ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บอ
genius เจเจ genius เจเจ
ู้
genius เลย
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บไม่โดนว้าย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 ไม่เจ็บไม่เจ็บว้ายว้าย
ไอคิมมองพี่มาด้านล่างดิไอคิม
ว้าย
มองพี่มาด้านล่างดิ
อะไรนะพี่
มองพี่มาด้านล่าง
อยู่ไหนอะ
ด้านล่างเจเจ genius
จะลากเลย
มันลากไปไม่ได้มันลากไปไม่ได้
พี่ผม
มันลากไปไม่ได้เว้ยนี่ genius ไหมก็พี่ไม่กด respawn ไง
เออใช่ใช่ใช่โอ้ลุงนี้ผมตายได้นานแล้วพี่เอากระโดดแวกเลยกระโดดแวกเลย
ถ้าเราไม่กด
ไอ้นี่
respawn มันจะทำอะไรเราได้อยากรู้จริงๆเลย
เออใช่พี่สุดยอดพี่โอ้ความคิดพี่นี่ฉลาดมากเลยพี่สมมุติแล้วพี่โอ้
เฮ
รุ่นใหญ่ในวงการพี่
้ อยู่แล้วน้องๆ
เออ แล้วเราจะอยู่อย่างนี้ยันจบเลยใช่ไหมพี่
ใช่เราจะอยู่อย่างเงี้ยจบเลย
โอ้ก็แย่แล้วพี่เราต้องไปต่อสู้มันดิพี่โอ้
มาดิมาดิฆ่ากูอีกรอบกูไม่กด
ตาย
respawn ได้มาหากูอีกรอบกูกดออกเกมเลยไอ้เหี้ยโอเคแล้วทุกคนก็ ตอนคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนละกันก็คนนี้ก็ฆ่าผมไม่ได้เพราะผมไม่กด respawn ไง ไม่โอเค
เออใช่พี่นี่ไม่ฉลาดวะไม่มีใครฉลาดเท่าพี่แล้ว
อุ้ย ก็ไม่กดอีกแล้ว ฆ่าผมก็ไม่กดอีกแล้วครับน้องๆโอเคครับทุกคนก็
เออใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว
สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็บ๊ายบายทุกคนฝากไปกดติดตามโกคิมด้วยครับแล้วก็ฝากกดไลค์คลิปผมเลยครับโอเคครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมโอเคครับบ๊ายบายครับ